มีบางอย่างแข็งแกร่งกว่าการโต้เถียง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 9 สิงหาคม พลังแห่งประสบการณ์ ยอห์นบทที่ 9 ข้อ 25 เขาตอบว่า ชายคนนั้นเป็นคนบาปหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ทราบ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบคือข้าพเจ้าเคยตาบอด แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามองเห็นได้แล้ว อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่ 9 ข้อ 1 ถึง 28
ผู้รับใช้พระเจ้าคนเดียวกันกับบทเรียนเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนี้เล่าว่าเขาได้จัดชั้นศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกับคนอื่นๆ 7-8 คน ทุกอย่างเป็นไปอย่างดี จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งซึ่งได้อ้างว่าเป็นผู้ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่จริง และห้ำหั่นเขาด้วยคำพูด เพื่อทำให้เขาดูโง่เขลาที่เชื่อพระเจ้า แล้วทั้งกลุ่มก็เดินไปกับเขาพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะ 30 นาทีหลังจากนั้นเขายังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม และคิดว่าควรทำอย่างไรดี ถ้าคนนั้นเดินกลับมาในโบสถ์อีก เขาอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้มีโอกาสอีกสักครั้ง แล้วความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ชายคนนั้นเดินเข้ามาอีกครั้ง ทำให้ผู้รับใช้ท่านนี้ตกใจอย่างมาก ชายคนนั้นบอกว่าเขาต้องการสิ่งที่ผู้รับใช้พระเจ้ามี ซึ่งทำให้ผู้รับใช้ท่านนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย และบอกเขาว่าคุณกล่าวในสิ่งที่ผมเชื่อว่าดูโง่เขลา และคุณยังต้องการสิ่งที่ผมมีอีกหรือ เขาอธิบายว่าในชีวิตของเขาอยู่กับการโต้คารมมาตลอด ใครโต้เถียงกับเขา เขาสามารถฆ่าคนนั้นได้เลย แต่เขาเห็นและพบว่าผู้รับใช้พระเจ้ามีบางอย่างที่แข็งแกร่งกว่าการโต้เถียง เขามีความเชื่อที่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าและชายคนนั้นต้องการสิ่งนี้ ในวันนั้นผู้รับใช้พระเจ้าได้เรียนรู้ถึงคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในความเมตตาของพระเจ้า ชายตาบอดที่พระเยซูรักษา เขาไม่ได้มีความรู้ในเรื่องศาสนาศาสตร์ แต่ประสบการณ์ของเขากับพระเยซูทำให้เขารู้จักพระเจ้ามากกว่าพวกฟาริสี เขาไม่ได้รู้ทุกสิ่งและเขาไม่สามารถบอกออกมาได้ว่าอะไรที่เขารู้ แต่เขารู้ว่าสิ่งที่นักศาสนาเป็นอยู่ไม่ถูกต้อง หากคุณมีประสบการณ์ความรักของพระเจ้า คุณคือผู้รอบรู้ ความสัมพันธ์ของคุณกับพระเยซูคือคำพยานที่แข็งแกร่ง จงกล้าหาญและแสดงให้คนอื่นเห็นความรักของพระเจ้า
ให้เราใช้ความรักของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอรับความรักของพระเจ้า และสำแดงความรักของพระองค์ไปถึงผู้คน เพื่อคนเหล่านั้นจะเห็นและสัมผัสความรักและพระเมตตาของพระองค์ผ่านชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน